ฟังแล้วจะร้องอ๋อ ห้า วิธีออกกำลังกายง่ายๆของคนสูงอายุ เคล็ดลับดีๆที่ไม่ควรพลาดไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง นะคะ เดินช้าๆ ช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือด การที่จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะคะ แนะนำให้เดินวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ สอง นะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายค่ะ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการหกล้มได้ค่ะ จะเป็นการยืดแขน ยืดไหล่ ยืดตัวเบาๆ หรือจะหมุนข้อเท้านะคะ แนะนำทำเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ สาม นะคะ ฝึกการทรงตัวลดการหกล้มค่ะ บริหารระบบประสาท และบริหารกล้ามเนื้อค่ะ เช่น ยืนขาเดียวพิงเก้าอี้ ยืนย่ำอยู่กับที่ ทำเป็นประจำเช้าเย็นวันละ ห้าถึงสิบ นาที ควรมีผู้ดูแลหากจำเป็นค่ะ สี่ จักรยานออกกำลังกายช่วยเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาหัวใจและปอดค่ะ เหมาะกับผู้สูงอายุที่ข้อเข่าไม่ดีแนะนำให้ทำวันละ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ห้า นะคะ โยคะเพิ่มสมาธิและเพิ่มการทรงตัวค่ะ แนะนำให้เรียนจากคลาสผู้สูงอายุนะคะ หรือเรียนจากวิดีโอขั้นพื้นฐาน และข้อควรระวังนะคะ ควรทำช้าๆ อย่าฝืนร่างกายค่ะ หากที่บ้านใครมีผู้สูงอายุนะคะ เอาไปลองทำตามกันได้เลย หากทำตามแล้วมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย